สวัสดีค่ะ นานๆขึ้นก็สิขึ้นบ่เป็นละเนาะยายก็ได้ อาทิตย์ละครั้งก็ยังสิขึ้นบ่ได้ หาบ้านน้องกันจ้ะว่าก็ส่งพ่อบ้านมันก็จบ มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นกินผัดเอียนว่าซั่น เป็นตาแซ่บนำเพิ่น สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวยายขออัดหาบ้านเจ้าของก่อน ไปกินผัดเอียนบ้านพ่อบ้าน โอ้ยยายก็หยิบแว่นผิดเนาะ มองก็บ่ชัด ว้าว คุณนุ้ย คุณคิมมี่ สวัสดีค่ะ ยายอันขึ้นอาทิตย์ละเที่ยก็สิขึ้นบ่เป็นล่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายขยับกล้องจักหน่อยเนาะค่ะ หัวฟูฟูอัน น้ำเข้ามาในบ้านยายฝนตก อันยายมันก็วิดน้ำแล้วยายก็เลย หัวฟูหัวฟอง ยายก็เลยบ่ได้ออกกล้อง ขออนุญาตเด้อค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ยายสิแกงคั่ว อันมะระเนาะค่ะ ฝนตกค่ะ น้ำท่วมหมู่บ้าน ไปไสก็บ่ได้ ขอบคุณค่ะคุณนุ้ย คุณคริมมี่สองท่าน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่แวะมาค่ะ ยายก็สิลงมือก่อน อันในตู้เย็นก็มีกุ้งกับหมูหน่อยเนาะค่ะ ออกไปตลาดก็บ่ได้ น้ำท่วมต้องใช้รองเท้า กันน้ำเดินย่านล่มเนาะค่ะ อันนี้ยายฮอกกวิดน้ำแล้ว น้ำอายุในบ้านยายนี่ ครัวนี่ก็มื้อเช้านี่ยังเต็มอยู่เนาะค่ะ เอากะทิลงไปลวนก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาเนาะค่ะ พ่อบ้านก็เตรียมไอล่ะว่าเด็กปวดหยัง ขอบคุณค่ะสองท่านพลังเงียบสองท่านเนาะค่ะ ไฟติดบ่ล่ะ กับเตามันเป็นอินฟราเรดเนาะค่ะยายก็สิมองบ่ค่อย เห็นชัดขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสองท่านค่ะ <coughs> โอ้ย ฝนตกค่ะตกแห้งแห้ง เดี๋ยวยายเอียงกล่องอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ได้บ่คะประมาณนี้เนาะ ประกอบกับไอ้น้ำทะเลหนุนเนาะค่ะ ขอบคุณพลังเงียบค่ะ ยายสิร่วนอันกะทิก่อนเนาะค่ะ ร่วนกะทิใส่พริกแกงให้หอมๆก่อนค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะซ้ำนี่ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณหน่อยกับยายลี่ค่ะ ค่ะคุณคิมมี่กับสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ ขอบพระคุณอู้เต๋อ กล่องยายอัน กล่องยายข้างคุณพ่อนักร้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณภาวิน ด่านมงคล ไก่ไก่อุ้ยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เอฟ ซี มาอย่าลืมไปวางจดหมาย น้อยๆไว้หลังบ้านยายเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่แวะมาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อนักร้องนักเล่าเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อยังหันกล้องยายข้างตัวจ้ะ อันยายหัวกะอัน เอามือไปดันขึ้น กล้องหลักยายนี่ตกน้ำเมื่อเช้านี่ยายเอาใส่กระเป๋าเสื้อแล้วก้มวิดน้ำในบ้านนี่ ชาร์จแบตก็บ่ได้อันนี้มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จักยายสิได้ไล่ถึงไสดอก ชาร์จเข้าไปเขาว่ามีความชื้นว่าซั่น ยายก็สิเอากุ้งกับหมูลงเนาะค่ะมีเท่านี้ล่ะจ้ะ มันออกตลาดบ่ได้ เพราะว่าอันเพิ่นไอไอ ได้กินพริกบ่หรือจั่งใด ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ หนุ่มอ่าวไทยสวัสดีจ้าหนุ่มอ่าวไทย มันได้ไป เที่ยวชมกระรอกบ้านหนุ่มอ่าวไทยพักหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งค่ะ ฝนตกซุมื้อน้ำเข้าบ้านค่ะ ไปทำงานดูแล ผู้ป่วยติดเตียงกลับมากับ ล้าค่ะ เมื่อยเมื่อยมาเฮ็ดกับข้าวเย็นกินแล้วก็เมื่อย นอนสลบสไล น้ำก็มาเข้าบ้านอีก ยายคือสิได้ไล่แค่สั้นๆเนาะค่ะ เพราะว่าแบตยายมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบพระคุณค่ะคุณหน่วยกับทักทายหนุ่มอ่าวไทยค่ะคุณคิมกเซียดีค่ะ ค่ะ ทักทายกันเด้อค่ะยายก็กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ มือถือยายสงสัยต้องไปเข้าโรงหมอแล้วล่ะ เครื่องหลักนี่แหละค่ะมันตกน้ำเมื่อเช้านี่ ตื่นมายายก็เอาใส่กระเป๋าเสื้อลงมาเนาะ มาเห็นน้ำเต็มครัวยายก็เลยก้มลง วิดน้ำวิดน้ำวิดน้ำ <laughs> โอ้ยมือถือหล่น ลงน้ำเศร้าน้ำก็บ่ทัน ค่ะยายก็สิเติมกะทิลงไปเนาะค่ะ บ่เอาแตกมันปานใดหรอกค่ะ เติมกะทิลงไป ค่ะ ยายขึ้นอาทิตย์ละเที่ยเนาะค่ะอาจจะเป็นวันเสาร์แน่วันอาทิตย์แน่ แล้วแต่ยายสะดวกยายก็ ขอโทษพี่ๆน้องๆเด้อค่ะยายคงได้ไป ชมแต่หลังบ้านหน่อยเนาะ เพราะว่า ยายก็ ขอบพระคุณพลังเงียบค่ะ ค่ะอันข้างอีกบ่เนาะพี่น้องจ๋าขออนุญาต อันบ้านข้างค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพรค่ะ คุณพรนักร้องจะอร่อยไหมยายลี <laughs> แต่ว่ายายจะกินประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าบางท่านอาจจะ กินเข้มข้นกว่านี้เนาะ ยายกินแบบอนุบาลค่ะคุณพร ปรุงเครื่องไปเลยเนาะค่ะ กินแบบอนุบาลค่ะแต่บางท่านอาจจะกินกับยายบ่ค่อยได้ค่ะเพราะยายกินจืด เกลือเนาะค่ะหน่อยนึงค่ะเกลือแกง มื้อนี้สิใส่ผงนัวหน่อยนึงเนาะค่ะ กะทิก็นิดเดียวค่ะ ใส่ผงนัวส่ำนี้พอเนาะค่ะ บ่ใส่หลายค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ จะอร่อยไหมยายเพิ่นว่า <laughs> ยายกินเองยายก็อร่อยล่ะค่ะคุณพ่อแต่ว่าคนอื่นอาจสิกินนำยายบ่แซ่บเนาะค่ะ น้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะยายกินจืดกินบ่มันค่ะ สุขภาพค่ะเดี๋ยวนี้โรคไขมันอาละวาดค่ะ ค่ะ ยุพินไปช่วยยายลี่ชิม หน่อย <laughs> บอกคุณยุพินโอ้คุณยุเนาะค่ะคุณคริมมี่เนาะค่ะมาช่วยยายลี่ชิม <laughs> ยายปรุงเครื่องบ่จัดจ้านค่ะ ถ้าบางท่านอาจจะกินแม้แต่ข้างบ้านยายนี่ก็ กินนำยายบ่ได้ค่ะ สั่งบ่ให้ยายเอากับข้าวไปให้ล่ะ <laughs> เพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นว่ายายจะเฮ็ดกับข้าวจั่งใดเพิ่นว่าคือบ่มีรสชาติเพิ่นว่า ข้อยบ่ค่อยปรุงหลายขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะยายก็ล้างแล้วล่ะ <laughs> หยุมใส่เอาเนาะค่ะคันสิเทก็ย้านกะทิกระเด็นขึ้นมาใส่หน้า หน้าก็แฮ่งขี้ร้ายอยู่แล้ว ขอบพระคุณคุณคิมมี่คุณนุ้ย คุณพานพรแล้วก็ อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็มาส่งกำลังแรงใจให้ยายอย่าลืมไปวางจดหมายน้อยๆหลังบ้านเด้อค่ะ ท่านที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ยายก็ทำง่ายๆปรุงเท่านี้ละจ้าบ่ได้ปรุงหยังหลายดอก ขอบพระคุณค่ะคุณกาซา สวัสดีค่ะมะระขมโอ้ ยายไอ้ขยำเกลือล่ะค่ะคุณหนุ่มอ่าวไทยแต่ว่าตามธรรมชาติมะระเพิ่นก็ขมอยู่แล้วเนาะค่ะอาจจะขม บ่หลายเนาะค่ะยายเป็นคนชอบกินขมกินเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็บ่ทานเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันขม ขมเป็นยาค่ะ ขมเป็นยา นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกาซามื้อนี้ยายแกงคั่วมะระใส่กุ้งแล้วก็ใส่หมูเนาะค่ะ มีเท่านี้ติดตู้เย็น อันน้ำท่วมเข้ามาในบ้านยายค่ะ ตามที่ยายลงคลิปนั่นแหละค่ะ อยู่ลำบากลำบากค่ะ มาอยู่นี่แต่พศสามสิบห้าน้ำก็เพิ่งจะมาท่วมสามสี่ปีนี่แหละค่ะโอ้ยผ้าเช็ดยายไปใส่น้ำก็มาเข้าบ้านสามสี่ปีนี่แหละค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านขึ้นใหม่รอบๆบ้านยายเนาะเพิ่นก็ถมสูงไปเรื่อย บ้านยายก็เลยเป็นแอ่งกระทะ โอ้อยู่ลำบากค่ะ อยู่ลำบากอยู่สองตายายโจโจจะจะน้ำก็น้ำใส่ในครัวเรือนนี่แหละค่ะ ทั้งมันทั้งหยังสารพัดค่ะลื่นทะเลทะเลือจักมื้อใดสิล่มปากแตกกัน ตาก็แฮ่งถือไม้สี่ขา ขอบพระคุณค่ะ คุณพรค่ะคุณทักทายเพื่อนกาน้องเบาไทยพี่พานนักร้องคุณอ๋อค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ส่งคุณตาไปร้องเพลงบ่คะขอบพระคุณค่ะคุณตา ขอบพระคุณหาเลิฟเด้อค่ะ มีคุณกา คุณหนุ่มอ่าวไทย คุณพานพร คุณคริมมี แล้วก็คุณเอ่อเดี๋ยวเนาะอีกแต่คุณนุ้ยเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่แวะมายายสิไล่สั้นๆดอกค่ะ เพราะว่าแบตยายสิเบิดล่ะ ไอ้เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะเพิ่นมาใหม่เนาะค่ะอยู่ตรงใดเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเนาะค่ะเพิ่นมาใหม่ยายเห็นเพิ่นแวบๆนะค่ะยายขึ้นบ่นานดอกจ้าแบตสิเบิดมือถือตกน้ำมื้อเช้านี่บ่แม่นสิได้ไปโรงหมอบ่ฮะนี่อันชาร์จแบตบ่เข้าค่ะมีอยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนั่งหันก็ไปกินผัดเอียนบ้านพ่อบ้าน แล้วก็ฟ้าวมาขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงง่ายๆค่ะยายอันบ่ค่อยเน้นเครื่องปรุงเด้อค่ะ เพื่อสุขภาพเนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะยายสิไปอั่นเที่ยวหลังบ้านให้เด้อค่ะ ช่วงนี้ยากยากสุขภาพก็บ่ค่อยดีค่ะ อันผู้ใดอันมีพ่อมีแม่เป็นโรคลมป่วงบ่คะเป็นลมในกระเพาะค่ะเพิ่นดันขึ้นมาอึบอึบอึบหายใจบ่สะดวกเป็นเมื่อยๆขาแขนบ่มีแรงค่ะก็ยิ่งไปเฝ้าคนป่วยเอ้ยคุณตาสูงอายุเนาะค่ะอู้ชีวิตยายก็สู้คักๆขอบพระคุณค่ะ <laughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อจ่มให้ฟัง อืมแซ่บแซ่บพอดีเลยค่ะยายก็สิปรุงประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะหนุ่มบ่าวไทยยายลี่ว่า ฉันคุยอยู่คนเดียวฮ่าฮ่าฮ่านะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจักนาทีเนาะเดี๋ยวจักนาทีเนาะ ขอบพระคุณค่ะที่ยายอาจจะ ทักทายบ่ทั่วถึงเนาะค่ะฝ้าวฝ้าวน้ำแบตค่ะ แบตเหลืออยู่ ประมาณสองขีดครึ่งล่ะ เพราะว่ามันชาร์จบ่ได้ตกน้ำเนาะค่ะมือถือ แซ่บค่ะกำลังกินมาเด้อกินข้าวบ่ายกับยาย ยายสิลดไฟก่อนเนาะ กินกรอบๆเนาะค่ะนี่มะระ เพิ่นว่าอั่น ผู้สูงวัยให้กินขมแม่นบ่คะ ให้กินขมให้กินเปรี้ยวแม่นบ่คะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะกุ้งก็แช่เย็นเป็นอาทิตย์สีก็เลยบ่สวยเนาะค่ะ ค่ะยายก็สิทักทาย พี่ๆน้องๆแล้วก็สิลงไลฟ์เนาะก่อนสิ อันเครื่องเพิ่นสิดับเนาะค่ะเพราะว่าหยัง แบตเหลือหน่อยค่ะ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะหนุ่มอ่าวไทยไม่ชอบกินเก็บไว้ แต่มะระ <laughs> ชอบกินกุ้งบ่คะค่ะขอบคุณค่ะน่ากินครับเจลี่ขอบพระคุณคุณพรคุณกาเสียตอนนี้ก็ไม่ค่อย มีเสียงแล้วโอ้ค่ะขอบพระคุณเด้อค่ะ กาคุณพ่อนักร้อง ค่ะ ยายก็แป๊บเดียวก็ลืมมาได้ความจำกะสั่น สุขภาพก็บ่ค่อยดีกราบขออภัยทุกท่านเด้อค่ะจักนาทีละเนาะ โอ้สิบสี่นาทีเอาจักยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายก็จังสิลง ยายตักใส่ถ้วยก่อนเนาะค่ะ โอ้ทักทายก็บ่ทั่วถึง ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงเด้อค่ะแต่ละท่าน อันยายเป็นจั่งใดดอกเป็นบูบูบาบาบในโต เอาละเนาะค่ะยายสิตักใส่ถ้วยกินข้าวเที่ยงกันค่ะทักทายกันเด้อค่ะกุ้ง เว้นไว้ให้อยู่พินโอ้ <laughs> นี่แหละค่ะมีทั้งกุ้งทั้งหมูค่ะยายก็ ซอยใบไอ้นั่นลงเนาะค่ะ ไอ้น้ำท่วมข้างนอกยายถึงครึ่งครึ่งแข้งเนาะค่ะบ่สามารถออกไปไสได้ยายก็เลยรื้อตู้เย็น อันเมื่อวานนี่ตู้เย็นนี่เอาของออกบ่ได้เลยค่ะต้อง ไปซื้อมาม่ามาต้มเพราะว่าน้ำท่วมตรงตู้เย็นตั้งเนาะ แต่ยายก็ให้น้องชายก่อ ตอนนั้นน้องชายมาอยู่นำช่วงหนึ่งให้เป็นก่อไอ้ฐานขึ้นฟุตหนึ่งเนาะค่ะ บัดนี้น้ำก็กินไป เออน้ำท่วมค่ะขอโทษ น้ำท่วมไปบักหลายหนึ่ง ยายบ่กล้าเปิดตู้เย็นย้านไฟช็อต ต้มมาม่ากินค่ะช่วงเช้า ก่อนไปทำงานเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ การวางแผนชีวิตก็สำคัญเนาะค่ะ เพราะว่าเฒ่ามาเราสิได้มีเวลาพักยายบ่ค่อยมีเวลาได้วางแผนชีวิตค่ะเพราะดูแลอากงอาม่าบ่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ เคย เคยออกไปทำงานอยู่ เย็บผ้าอยู่สีลมร้านใหญ่เนาะค่ะ อากงอาม่าป่วยยายก็ต้องออกมาดูแลทำแต่สามีคนเดียวเนาะมันก็บ่ค่อยเหลือก็ได้บ้านมาหลังหนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะ เงินเก็บก็เลยบ่ค่อยเหลือเฒ่ามาก็เลยลำบากยายลี่น้ำท่วมแต่ทำไมน้ำน้อยจังเลยค่ะ โอ้ น้ำน้ำตรงใดคะหน่อยคุณกาน้ำโอ้ปกติที่ยายถ่ายคลิปปกติพื้นสิบ่มีน้ำค่ะ อันนี้น้ำฝนน้ำทะเลหนุนค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วยายก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเด้อยายขอโทษขออภัยอาจสิทักทายบ่ทั่วถึงเนาะฟ้าวนำแบตย่านแบตเบิดย่านบ่ทันย่านเพิ่นดับไปเนาะค่ะคันบ่หายสงสัยต้องไปส่งโรงหมอล่ะค่ะ เพราะว่ามือถือยายตกน้ำเมื่อเช้านี่มาก้มวิดน้ำอยู่ครัวนี่ล่ะค่ะ ตกลงไปอุ้ยรีบไอ้ยายรีบคว้าเลยค่ะ ใส่ผ้าเช็ดๆบัดไปชาร์จแบตเพิ่นว่าอันมีความชื้นเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะค่ะยายก็ขอกราบขอบพระคุณคุณกาเสือสมิงไม่เสือสมิงไม่เสือเพิ่นว่าทักทายกัน ค่ะ คุณพ่อก็ว่าน้องนุ้ยยกถ้วยไปเลยครับเพิ่นว่า คุณโบม คุณโบมขอบพระคุณส่งน้ำมาให้เนาะค่ะ ขอบพระคุณคุณโบมเด้อคุณโบมเพิ่นทำสวนเนาะค่ะโอ้เพิ่นปลูกสารพัดงามงามหน้าฝนนี่คือข้าวโพดคุณโบมเก็บหรือยังคะข้าวโพดงามๆออกฝักเที่ยวนั้นเนาะค่ะ ไปเที่ยวสวนเพิ่นมาค่ะ ขอบคุณหนุ่มอ่าวไทยเด้อค่ะ ขอบคุณคุณโบมค่ะ ขอบคุณคุณพ่อนักร้องค่ะ คุณโบมกับทักทายคุณกาซาขอบคุณคุณนุ้ยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจคุณคริมมี่เนาะค่ะ เอาละก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ก่อนที่อันแบตยายสิดับเนาะค่ะ อันอยู่ไสล่ะไฮไลท์พี่น้องจ้าหาไฮไลท์ก็บ่มีได้เดียวนี่แล้วกลายไปเป็นคลิปสั้นเบิดพอได้ส่งงานแหน่ยามอันนี้ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ มีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะย่านแบตดับค่ะ คุณยายกับลุงบ่ได้ซ้ำขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตค่ะ